Fire Force นะครับเป็นเกมนะครับผมแนว RPG นะครับที่ออกมาใหม่นะครับผมใน Roblox ตอนนี้นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างมีระบบที่งงงวยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งวิดีโอนี้นะฮะจะทำให้ทุกคนนะครับเข้าใจเกมนี้มากขึ้นนะครับใครอยากเล่นเกมนี้เป็นเล่นเกมนี้ยังไงให้เทพไวๆรอติดตามได้ในวิดีโอนี้เลยครับผม ร้าน STARBUX บริการกด game pass ราคาถูก หลังชำระเงินรับของทันทีผ่านเซิร์ฟวีภายใน 5 นาที ปลอดภัย 100%จากผู้ยอดใช้บริการไปกว่า 40,000 คน
Nice.
และยังมีบริการเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง คุ้มสุดๆ สามารถเลือกได้ว่าจะเติมแบบปกติหรือพรีเมียม สนใจสามารถกดซื้อได้ที่ใต้ description เลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมเกมนี้นะครับผม base อยู่ที่ 2 ฝ่ายนะครับ เกมนี้จะมี 2 ฝ่ายให้เราเลือกเมื่อเข้ามาเล่นนะครับ เกมฝั่งแรกนะครับคือฝั่งของ Fire Force นะครับหรือว่าของพนักงานดับเพลิงเนอะอีกฝ่ายหนึ่งนะครับคือทางฝั่งของ White Last นะครับออกเสียงผิดผมขออภัยด้วยนะครับเป็นทางฝั่งของอัศวินผมจะเรียกว่าฝั่งอัศวินนะครับทางฝั่งของอัศวินนะครับผมทางฝั่งของFire Force นะครับเรียกได้ว่าเป็นฝั่งคนดีก็ได้นะครับฝั่งอัศวินฝั่งคนชั่วก็ได้เนอะตามเนื้อเรื่องในการ์ตูนนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยไม่มีดีไม่มีชั่วนะครับแต่มันก็ต่างกันแค่ว่าการเข้าฝั่ง Fire Force เนี่ยเราจะเป็นต้องทำ quest ของฝ่ายดีนะครับผมตามเมืองนะครับจะเป็น quest ที่มีเครื่องหมายตกใจฟ้าๆในเมืองนะครับตามวิดีโอที่ผมขึ้นเลยนะครับทางฝั่งของฝ่ายชั่วนะครับผมมันจะมี quest ที่เป็นสีแดงเนอะหรือว่าบางทีเนี่ยจะเป็น quest ที่คือทุกคนทำจะรู้แหละนะครับทุบลงทุบรถนะครับหรือว่า quest ที่พาคนแก่ไปโรงพยาบาลนะครับก็ทำการขโมยเงินคนแก่แทนแบบเนี้ยนะครับเพื่อที่จะทำให้ quest เนี่ยกลายเป็นฝั่งชั่วไปนะครับผม ซึ่งการเข้าของแต่ละฝ่ายนะครับผมทางฝั่งของ Fire Force นะครับอันนี้เนี่ยอาจผมไม่แน่ใจเรื่องของ rank เนอะว่าต้อง rank เท่าไหร่อะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยทางของ Fire Force นะครับผมเราจำเป็นที่ต้องไปสมัครเองนะครับซึ่งสมัครได้ที่ฐานบัญชาการของ Fire Force นะครับซึ่งถ้าใครไม่รู้นะครับผมสามารถวิ่งตามผมมาได้เลยในวิดีโอนะครับผมซึ่งดูง่ายๆนะครับเริ่มต้นจากกลางเมืองนะครับเราก็ให้หัน ไปทางที่ตึกที่มีท่อส้มๆอยู่ตามวิดีโอแล้วก็วิ่งตามมาได้เลยครับผม เมื่อมาถึงแล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะก็จะเป็นฐานบัญชาการของ Fire Force นะครับผู้คนที่รับสมัครเนี่ยจะอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะซึ่งคนนี้นะครับผมก็คือคนที่คอยรับสมัครนะครับผมก็อยู่ข้างในตึกของฐานบัญชาการหลักนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครกันได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเป็นทางฝั่งของ Fire Force นะ ถ้าเป็นทางฝั่งของอัศวินนะครับผมเราจะต้องให้อัศวินเนี่ยพาตัวไปเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันไม่สามารถสมัครเองได้นะครับผมอาจจะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับทำ quest ฝ่ายชั่วไปเรื่อยๆนะครับจน วันหนึงเนี่ยเดี๋ยวสักครั้งสักวันหนึ่งอะนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีอัศวินนะครับมาพาตัวเราไปนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพียงแค่อัศวินพาตัวไปนะครับแล้วก็ทำ quest ตามที่มันบอกมาว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับ แค่นั้นเองนะครับเราก็จะได้เข้าร่วมกับฝั่งของอัศวินที่ผมเข้าร่วมแล้วนะครับผม เกมนี้นะครับถามว่าทั้งสองฝ่ายมีผลยังไงยังไงนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ผลอย่างเดียวเลยคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมาทำ quest สู้กันนะครับทางฝั่งของอัศวินจะต้องสู้กับทางฝั่งของนักดับเพลิงผมเรียกงี้เลยกันมันฟังแปลกๆแต่ว่ามันก็คือ Fire Force กับทางฝั่งของอัศวินนั่นแหละจะต้องมาสู้กันในอีเวนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น payload นะครับหรือว่าจะเป็น Turf War ที่ทำการยึดจุดนะครับฝ่ายใดชนะ อีเวนต์นั้นๆไปนะครับก็จะได้กล่องนะครับที่มีโอกาสออกของ rare นะครับผมในเกมเพื่อทำให้ตัวเองเก่งขึ้นนั่นเองนะครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการอัพ skill เนอะหรือเรื่องของ generation นะครับซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะต้องใช้เวลาอธิบายพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับในเรื่องของ skill นะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูที่ skill tree กันก่อนนะครับ skill tree ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องลงลึกว่าเราอัพอะไรบ้างอะไรยังไงดีนะครับแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เราควรจะดูนะครับคือซ้ายล่างตรงนี้นะครับผมซ้ายล่างตรงนี้นะครับล่างสุดนะครับคือ rank นะครับแต่ตีกลมๆก็คือเลเวลนะครับตอนนี้ตันอยู่ที่เลเวล50เนอะผมก็ rank 45 แล้วนะครับ Generation นะครับตรงนี้นะฮะไม่ได้มีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ Generation เนี่ยจะมี3 Generation ด้วยกันนะครับอย่างผมเนี่ยเป็น Gen 1นะครับGen 1คืออะไรนะครับ Gen 1นะครับคือ คนที่นะครับสามารถที่จะเรียนรู้การต่อสู้โดยใช้อาวุธต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งในเกมตอนนี้นะครับรู้สึกจะมี 3 อย่างก็คือมีโล่นะครับ มีเหมือนกับเป็น สว่านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขวานปืนนะครับ ก็ Gen 1เนี่ยจะเป็นทางด้านของอาวุธหนักนะครับ Gen 2นะครับผมจะเป็นทางด้านของ มันจะมีเรื่องของที่มันเป็น อาวุธนะครับ แล้วก็ปนกับไฟด้วยนะครับ เช่น Gen 2ที่ผมเห็นเยอะๆเลยนะครับ จะเป็นทางด้านของหมัดนะหมัดสนับมือไฟนะครับ หรือว่าปืนนะครับนั่นก็จะเป็น Gen 2นะครับผมถามว่า Gen 2ดูยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ผู้เล่นที่เป็น Gen 2นะครับทางขวานะครับจะมีหลอดที่เป็น 2 มันจะมีหลอดตรงนี้นะครับ2บาร์นะครับ มันจะมีอีกหลอดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้เล่น Gen 2เนี่ยจะเป็นต้องใช้ไฟแช็กในการใช้ skill นะครับผมฉะนั้นเนี่ยจะมีความ unique กว่า Gen อื่นนิดหนึ่งนะครับ ส่วนผู้เล่น Gen 3นะครับจะเป็นผู้เล่นที่ใช้ skill เป็นหลักนะครับ ใช้เวทเป็นหลักนะครับผมก็จริงๆก็แต่ละ Gen มันก็ไม่ได้มี Gen ไหนเก่ง Gen ไหนอ่อนนะครับ ก็อยู่ที่แนวทางการเล่นของแต่ละคนนะครับ ทีนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับจะเห็นว่าไอ้ generation ตรงนี้เนี่ยเป็น unknown นะครับซึ่งก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับการเก็บเลเวลนะครับเราต้องเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล5ก่อนนะครับให้ขึ้น rank 5ก่อนนะครับทำ quest ตามที่ผมบอกไปนะครับก็คือทำ quest ฟ้านะครับหรือว่าทำ quest ฟ้าแล้วก็ทำชั่วก็ได้นะครับ rank ขึ้นเหมือนกันนะครับให้ถึง rank 5นะครับแล้วก็ไปทำการ ฆ่า NPC ตาม map random สักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กด B ทำการ execute ไปนะครับเราหลังจากที่ฆ่าไปนะครับมันควรจะโชว์มาแล้วแหละว่าเราอยู่ generation ไหนนะครับและทีนี้นะครับ skill นะครับผม skill จากของ generation เรานะครับจะอยู่ขวาล่างเสมอนะครับตรงนี้นะฮะคือจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับเมื่อจุดเริ่มต้นเนี่ยทางด้านขวาล่างนะครับ skill พวกนี้เนี่ยจะเป็น skill ของ generation นะครับซึ่งหมายถึงเป็น skill ที่เราสามารถกดใช้ได้นั่นเองนะครับทางด้านขวาล่างตรงนี้เนอะทางขวาตรงนี้คือ skill subclass นะครับเดี๋ยวจะมีอธิบายขึ้นเดี๋ยวจะมีอธิบายอีกหลังจากนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาโฟกัสเรื่องของ skill ของแต่ละตัวกันก่อนนะครับ ซึ่งในแต่ละ generation นะครับจะมีความสามารถที่แตกต่างกันอีกนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนอะ gen 1นะครับจะมีอาวุธแบ่งไปอีก 3 ประเภทนะครับซึ่งอาวุธแต่ละประเภทก็จะมี skill แตกต่างกันอีกนะครับผม gen 2นะครับก็จะมีอาวุธอีกหลายประเภทเลยนะครับซึ่งแต่ละอาวุธก็จะมีความแตกต่างกันด้านของ skill หรือ gen 3นะครับผมก็จะมีความแตกต่างของแต่ละ skill กันเหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับว่าจะออก gen ไหนนะครับผมจะออก skill ไหนของ gen นั้นๆนะครับผมก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนกันเลยนะครับ การเก็บรีวิวในเกมนี้นะครับในช่วงต้นเนี่ยก็คือการทำ quest ตามนั้นนะครับที่ผมแจ้งไปเนอะนะครับแต่เมื่อเรานะครับเริ่มเข้าสู่ฝ่ายแล้วนะครับผมเมื่อเราเข้าสู่ฝ่ายแล้วนะครับเราสามารถรับ quest ได้จากโทรศัพท์นะครับผมในการกด M นะครับแล้วก็กดไปที่ phone นะครับผม เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมจะมีบทสนทนาขึ้นนะครับผมว่าเรามีคำมีงานมาให้นายทำนู่นนั่นนี่นะครับผมแล้วเขาเนี่ยจะทำการ teleport นะฮะไปที่ที่เราเนี่ยต้องไปทำ quest นะครับอย่างของผมเนี่ยก็คือมาจัดการกบฏนะครับที่ทรยศเรานะครับขอทำ quest สักครู่ฮะ นี่ครับเมื่อทำ quest เสร็จแล้วนะครับผม mission complete นะครับแล้วเราสามารถที่จะรับ quest ได้ต่อเลยนะครับผมซึ่งการรับโทรศัพท์นะครับถ้าเรากดโทรศัพท์เนี่ยเราไม่มีแล้วมันขึ้นว่าโทรศัพท์เราเงียบนะครับอาจจะเกิดได้หลากหลายปัจจัยนะครับอย่างแรกนะครับอาจจะเกิดจากที่ว่าเราติด combat อยู่นะครับอย่างที่2เราอาจจะโดนล่าอยู่นะครับผมก็หรือว่าเราจะไปรับ quest ซ้ำอันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องออกจาก combat นะครับไม่โดนล่านะครับเราก็ไม่ทำ quest ซ้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการเก็บเลเวลเนอะนะครับหลังจากที่เราเข้าฝ่ายมาแล้วเนี่ยการเก็บเลเวลจะง่ายขึ้นเราก็เข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่อธิบายเพิ่มเติมเฉยๆนะสำหรับการอัพ skill tree นะครับการอัพ skill tree นะครับผมซึ่งแต้มในการอัพ skill จะมี 2 อย่างนะครับจะมี ability point นะครับแล้วก็ skill point เนอะนะครับทางด้านของ ability point เนี่ยมันจะเป็น point ที่เราเนี่ยไว้สามารถอัพ skill ที่กดใช้ นะครับส่วนด้านของ skill point เนี่ยจะเป็นอัพทางด้านของ passive นะครับซึ่ง requirement ของแต่ละ skill เนี่ยผมจะเอามาไปจ่อนะครับถ้าอย่างสมมติเนี่ยพวก skill พวกนี้นะครับที่ skill ที่มันกดใช้ได้นะครับมันจะใช้แต้ม AP นะครับหรือว่า ability point แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของ passive อย่างนี้นะครับจะเห็นว่าต้องการ SP นะครับหรือว่า skill point นะครับซึ่ง skill point นะครับจะขึ้นทุกเลเวลนะครับทุกเลเวลเนี่ยจะขึ้น 1 แต้มเสมอนะครับแต่ว่า ability point เนี่ยจะเพิ่มทุก5เลเวลนะครับซึ่งหมายความว่าตั้งแต่วิว1ถึงวิว50นะครับจะมี ability point แค่ 10 แต้มเท่านั้นนะครับอย่างตอนนี้นะครับผมวิว45 ใช่ไหมคุณจะมี 9 แต้มนะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 อาจจะมีอาจจะ5ขั้น 5 อาจจะไม่ได้เลยผมลืมมาไหนหรือเปล่าวะอ๋อผมอัพทางด้านของ skill นี่ผมอัพอันนี้ไปนะครับผมอัพอันนี้ไป AP 1 อันนะครับก็คือ 9 แต้มนะครับ 3 4 5 6 7 แล้วก็มี 8 แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น 9 นะครับผมซึ่งก็ ต้องเลือกดีๆนะครับเลือกใช้ดีๆนะครับว่าเราจะเอาไปลง skill อะไรบ้างนะครับผมทางด้านของ SP ก็ตามที่บอกไปเนอะเอาไว้อัพพวก Passive นะครับพวก skill ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอัพทางด้านของ Passive เท่านั้นเลยนะครับผมอันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ๊ะ AP SP คืออะไรนะครับในการอัพ skill เนอะ โอเค เรื่องต่อไปนะครับที่ผมพูดไว้เนอะตั้งแต่ตอนต้นนะครับเป็นเรื่องของ Subclass นะครับ Subclass คืออะไรครับ Subclass นะครับหรือว่าเป็นอาชีพรองนะครับอาชีพเสริมนะครับผมอาชีพเสริมมันจะฟังดูเหมือนกับคนสู้ชีวิตเกินไป มันคืออาชีพรองนะครับผมที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับเมื่อเรา rank 25 นะครับ rank 25 นะครับก็คือตรงนี้นะครับผมเมื่อเราถึง rank 25 แล้วเนี่ยเราสามารถเลือก subclass ได้นะครับ subclass นะครับจะเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาอาชีพเสริมไงจะเป็นอาชีพรองนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมี skill เพิ่มนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยเลือกเป็น Berserker นะครับซึ่ง subclass ของแต่ละ subclass เนี่ยมันก็จะมีที่เรียนแตกต่างกันนะครับแล้วก็การเรียนที่แตกต่างกันนะครับสำหรับใครสนใจเนอะเดี๋ยวผมจะทำการคลิปอัพคลิปต่อๆไปมาให้นะครับเรื่องของ subclass นะครับผมยังไงก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับทางด้านของ subclass เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเมื่อเรา rank 25 นะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้ skill เพิ่มเติมนะครับเพื่อเก่งในแต่ละสายได้นะครับซึ่ง subclass ก็จะมีทางด้านของ Berserker Engineer นะครับเป็น Healer นะครับเป็น Scientist นะครับผมก็แล้วแต่การเล่นของเราว่าเราอยากจะเล่นเป็นรูปแบบไหนนะครับถ้าอยากจะ heal เพื่อนก็เป็น healer นะครับถ้าอยากจะเป็นตัวแท้งนะครับก็จะเป็น Berserk นะครับถ้าอยากจะทำ damage ช่วยตอดก็เป็นพวก engineer อะไรพวกนี้นะครับผมก็ช่วยได้มากๆเลยนะครับทางด้านของ content end game เนอะนะครับอ๋ออีกเรื่องนึงนะครับเป็นอีกเรื่องที่ผมเพิ่งจะมารู้หลังๆนี่เองนะครับผมอยากให้ทุกคนที่อยากเล่นเกมนี้นะรู้ไว้ก่อนนะครับคือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับการใช้เงินในเกมนี้นะครับคือการใช้เงินออกกำลังกายเนอะนะครับซึ่งทางฝั่งของ White Glass นะครับทางฝั่งของอัศวินเรานะครับสามารถที่จะมาออกกำลังกายได้ที่ห้องใต้ดินเลยนะครับให้วิ่งลงมานะครับแล้วก็ ให้มาตรงนี้นะครับ วิ่งตามทางมาเลยนะครับ ทางห้องใต้ดินนะครับผมมันจะเป็นห้องที่อยู่ลึกที่สุดของฐานเราเลยนะครับ ก็จะมียิมตรงนี้ให้นะครับทางฝั่งขวานะครับเป็น sit up เนอะซึ่ง sit up เนี่ยจะมีมินิเกมให้กดปุ่มนะครับ ทางด้านของซ้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านของยกน้ำหนักนะครับผมซึ่งก็จะให้กดคลิกเมาส์รัวๆนะครับ ซึ่งการยกน้ำหนักจะทำให้หมัดเราแรงขึ้นนะครับ เป็นค่า strength นะครับทางด้านของ non defense เนี่ยจะเป็นทางด้านของเพิ่ม defense หรือว่าความอึดนั่นเองนะครับ ก็มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัพค่า strength ให้ตัวเองอึดขึ้นนะครับ ก็สามารถดูได้ข้างล่างขวานี้นะครับว่าเรา max ที่เท่าไหร่นะครับ defense max ที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะมาเช็คได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย max มันขึ้นอยู่กับอะไรนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะผมมีอีก ID หนึ่งมันก็ max ค่อนข้างน้อยกว่านี้เยอะเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับผมเป็นเรื่องของเบื้องต้นเนอะนะครับถ้าอยากให้เจาะรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยทำวิดีโอแยกกันออกมาอีกทีนึงนะครับก็ยังไงนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมร้าน STARBUX นะครับผมบริการกด เกมพาสราคาถูกนะครับผมเติม Robux นะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมส่งของผ่านเซิร์ฟวีนะครับได้ของภายใน5นาทีปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย